สองสาม
ครับผมนายสมร นามโคตร บ้านหัวหนอง กันทรวิชัย ตอนนี้กำลังปลูกผักกะแยงเลี้ยงกบ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงปลา ก็มีเลี้ยงหนูอยู่ส่วนพุ่นมีเลี้ยงหนูอยู่
เลี้ยงหนูพร้อม
หนูเลี้ยงไก่อยู่พุ่นล่ะครับ
เลี้ยงหนูเลี้ยงไก่
ไก่ครับ
ครับ
มีปลาอยู่ทางพุ่นนำ
อ๋อ มีปลา เราเลี้ยงปลาหยังแหน่ครับตอนนี้
มันมีปลาอยู่นี่ปลาดุกอยู่พุ่นปลา นิ่น กับ กับปลาตะเพียนอยู่พุ่น
กับปลาตะเพียนเนาะ
เพียนปลาดุกก็มีแน่ ครับ
อ่า ผ ผลผลิตที่ผ่านมานะครับ หกเจ็ดเดือนนี่เราได้อิหยังแหน่ครับตอนนี้
ได้ก็มีแน่กับช่วงก่อนมันได้ผักกาดจอง
คันจอง
หัวข่า
ข่า
ข่ากับบักแข้งแหละครับ ผักบุ้งแน่
อืม บวบ
ครับบวบ
ปลาเราได้ขายไป
ปลาบ่ทันได้ขายครับปลา
ปล่อยได้โดนปานใดแล้วครับนี่
โดนแล้วโดนแล้ว
อ๋อ แต่ว่าบ่ทันได้เอาขึ้นขายเนาะ
แต่พุ่นแต่บ่ทันเอาขึ้นครับ
อ๋อ ปะ จักโตครับอยู่ในนี้
อยู่ในนี่บ่แม่นสิหลายพันอยู่ติ
อ๋อ หลายพัน
เอาลง ประมาณสามพันล่ะครับ แต่ว่าอยู่ว่าพุ่นลงไว้ หมื่น
หมื่น อ๋อ ครับ ที่ผ่านมาเราเจอปัญหาอุปสรรคอิหยังแหน่บ่พ้อ ในการเฮ็ดโคกหนองนาเราเนี่ย
ก็มีเรื่องน้ำล่ะครับน้ำมันก็ได้หิวหดเอาเนาะครับเดี๋ยวนี้
อ๋อ เรื่องน้ำเนาะ
มีแต่หิวหดเอา เรื่องน้ำเรื่อง
ไฟฟ้าเข้าบ่ถึง
ไฟฟ้าเข้าบ่ถึง
ครับ เป็นจั่งใดแหน่พ้อ ได้ขายหยังแหน่แล้วตอนนี้ บักบวบ โอ้ บักบวบ ครับ พอได้ขายอยู่เนาะ อันนี้เราเลี้ยงหยังแหน่นี่ เลี้ยง โอ้ อันนี้ปลูกผักกะแยง โอ้ เอาปลามาลง น้ำเราสูบมาจากในหนองนี่บ่ครับ โอ้
เดินตามดวงตะวันไป ไม่จะตามไปให้ทันก้าวไปบนเส้นทางที่ฝันแต่เหมือนว่ามันจะยิ่งไกลมองตะวันลับขอบฟ้ามันหลับตาแล้วท้อใจยิ่งก้าวตามตะวันยิ่งไกลเสียงหัวใจ มันบอกให้ฉันเลิกตาม
ลองหันกลับไปมองเส้นทางที่มา เปิดหัวใจลองดูนั่นดาวเต็มฟ้า แค่กลับหลังแล้วเดินกลับคืนที่มา อย่าเพิ่งถอดใจ เดี๋ยวตะวันจะคืนกลับมาหาเอง ดวงที่มันลับลงตรงทะเลใจตามไม่ทันก็เพียง แค่ย้อนคืนไปสู่ทิศตะวันอ
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน
ถ้าเข้าใจแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปตามที่ใจฝัน
อดทนอีกนิดเถอะนะอีกเดียวก็ได้สบตาตะวัน
แค่เดินตามดาวนำทางดวงนั้นเดี๋ยวมันก็เช้า ไม่มีคืนใด ยั่งยืนนานและไม่มีวัน